สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งสี่ประตูรุ่นยอดฮิตขวัญใจวัยรุ่น ใครที่กำลังมองหา Honda City สักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานไม่ควรพลาดคันนี้ จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้ไม่ถึงเลขสอง คันนี้รถสวยออปชั่นครบน่าใช้งาน คันนี้จะพร้อมใช้สักแค่ไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งรุ่นยอดฮิตขวัญใจคนไทยขวัญใจวัยรุ่นอย่างเราๆ ได้เป็นตัว Honda City รุ่น หนึ่งจุดห้า ตัว S รถปี สองพันเก้า เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีดูแลรักษาง่ายกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพสวยออปชั่นครบน่าใช้งาน จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official S I C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดี คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับตัวรถคันนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถของเขากันก่อนสำหรับตัวด้านหน้าตัวรถได้ใช้เป็นตัวกระจังด้านหน้าสีเทาเข้มแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Honda กรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและด้านล่างกันชนคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะสำหรับตัวด้านข้างตัวรถสภาพสีเทาสวยเรียบเนียนเสมอเช่นเดียวกันเส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านข้างมาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมๆมาจาก Honda ล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซึ่งสำหรับตัวซีรีส์ยางของคันนี้ค่ะได้ใช้เป็นตัว หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นิ้วนั่นเองสำหรับตัวด้านข้างตัวรถฝั่งคนนั่งเดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน เปิดมาเลยก็จะเจอกับตัวแผ่นเพจหัวหมุดเดิมจากโรงงานเพจเขียวแบบนี้ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้าย หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกด้วย ด้านบนได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ภายในตัวรถคันนี้ได้ใช้เป็นตัวสีทูโทนภายในคอนโซลสภาพดีไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์และคันนี้ได้ใช้เป็นตัวภายในที่สภาพสวยมากๆค่ะ ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้เราเรียบร้อย ทัชสกรีนได้ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ของเขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรงขับขี่ง่ายขับขี่สนุกอีกด้วยนั่นเองค่ะซึ่งตัวเบาะของเขานะคะได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกเดิมๆมาจากโรงงานเบาะสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดและสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวด้านท้ายที่สภาพดีมากๆไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านท้ายไม่มีร่องรอยของการชนหนักได้เป็นตัวไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงานสภาพดีไม่มีแตกไม่มีร้าวด้านหน้ากันชนตรงนี้ก็สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ด้านตัวซีลซอกด้านท้ายฝั่งนี้เขาได้เป็นตัวสติกเกอร์เหรียญบาทรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยมาพร้อมกับตัวหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ตรงนี้ภายในสภาพดีมากๆที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ามีมาให้เยอะค่ะ ภายในตรงนี้สามารถใส่ของใบใหญ่ๆได้ถือว่าเยอะมากๆ มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของ City มาตรงรุ่นอีกด้วยนั่นเอง และสำหรับตัวซีลซอกด้านท้ายตัวรถคันนี้ปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ซอกด้านท้ายตัวรถต่างๆได้ใช้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆมาพร้อมกับตัวยางอะไหล่แม่แรงและบล็อกถอดล้อต่างๆยังอยู่ครบ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการเจาะหรือร่องรอยของการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ จองจัดจบกับพวกเรานะคะ ทุกคันเลยเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีทุกคันก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท ซอกด้านข้างฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวหัวน็อตสภาพดีมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอร้านของเรามีนโยบายรับประกันเลยว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้กระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัย power แบบสามก้านสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือถูมือพวงมาลัยคันนี้ถือว่าสภาพดีมากๆและเลขไมล์ของเขาวิ่งใช้งานไปที่ สองแสนกับอีกหกหมื่นกว่ากิโลตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการไขด้วยนั่นเองค่ะ คันนี้ปุ่นบอกได้เลยว่าเป็นรถเก๋งเดิมๆขวัญใจวัยรุ่นใครที่กำลังหารถไปแต่งสักคันคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ออปชั่นมีมาให้ครบคันน่าใช้งานและเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน สี่สูบ สิบหก วาล์วห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันซีลซอกด้านข้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คหรือว่าหัวน็อตเดิมๆทุกจุดคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อมาพร้อมกับตัวแผ่นครอบพลาสติกเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยการหักหรือว่าการแตกซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับเขาได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆสภาพดีฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยการแกะหรือการไขของหัวน็อตมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เดิมจากโรงงานทุกจุดรอยเม็ดอาร์คสภาพดีสติกเกอร์มอกเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับ City คันนี้รถสวยรถเดิมจากโรงงานเปลี่ยนแค่จอ Android มาให้เพื่ออำนวยความสะดวกถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆในงบราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทคันนี้เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจองจัดจบกับพวกเราเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อเลย ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ เอส ไอ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้าซื้อเงินสดไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอย่างแน่นอนและหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ